อดีตพระเอกดังล่าสุดป่วยหนักอยู่ที่บ้านสุขสุดท้าย แฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องหลังจากได้ทราบเรื่องราว และชีวิตปัจจุบันล่าสุดของอดีตพระเอกชื่อดังที่ตอนนี้ต้องสู้กับหลายๆที่กำลังป่วย พร้อมกันนี้หลังจากที่พี่น้องในวงการบันเทิงทราบเรื่องราวก็ได้มีการส่งความช่วยเหลือไปอย่างเร่งด่วนโดยทางเพจดาราภาพยนตร์ได้ให้ข้อมูลว่าชีวิตปัจจุบันของทุ้งธนิตพงษ์มนูญ อดีตพระเอกหนังผีชื่อดังตอนนี้ป่วยหนักด้วยอาการท่อปัสสาวะอุดตันและต่อมลูกหมากโตและก็มีอาการป่วยแทรกซ้อนอีกหลายโรครวมถึงหัวใจเต้นผิดปกติและมีน้ำในปอดรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระ ทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมามูลนิธิสวัสดิการนักแสดงได้มอบหมายให้กรรมการบริหารมูลนิธิพี่หน่อยณัฐนีสิทธิสมานเป็นตัวแทนมูลนิธิมอบเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้กับทุ้งธนิตและลูกชายเพื่อช่วยเหลือเป็นค่ารักษาและมีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงได้ให้ความช่วยเหลืออาทิป๊อปสุริยาเยาวสังเป็นธุระจัดหาวีลแชร์และข้าวของเครื่องใช้จำเป็นต่างๆให้ ล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมาท็อปบินบรรลือฤทธิ์นักแสดงกู้ภัยจิตอาสาชื่อดังได้มอบหมายให้นุกูลทิติวัฒน์ผู้จัดการส่วนตัวไปรับตัวมาอยู่ที่บ้านสุขสุดท้ายเรียบร้อยซึ่งแฟนคลับสามารถไปเยี่ยมและไปให้กำลังใจกันได้ที่บ้านสุขสุดท้าย สิบสี่ หมู่ที่ ห้า ตำบลไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อย นนทบุรี หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ห้า เก้า สี่ เจ็ด เก้า สำหรับธนิตพงษ์มนูญมีชื่อจริงธนิตปรุงแต่งชื่อเล่นทุงเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าศูนย์สี่ ปัจจุบันอายุ หกสิบสอง ใกล้จะ หกสิบสาม ปีเป็นลูกชายคนเดียวของคุณพ่อมนูญกับคุณแม่เกษมศรีปรุงแต่งเริ่มเรียนหนังสือที่โรงเรียนสงวนวิทยาและมาจบมศห้าที่โรงเรียนวัดราชาธิวาสเคยแสดงละครโรงเรียนตอนอยู่มศสามภายหลังได้มาอยู่กับฉลวยศรีรัตนาผู้กำกับชื่อดังได้ฝึกการแสดงจากนั้นฉลวยก็พาไปฝากกับเนรมิตผู้กำกับระดับครูเพื่อแสดงเรื่องจระเข้เถนขวาดเป็นพลายชุมพลโดยต้องไปเรียนฝึกยูโดคาราเต้ฟันดาบกระบอกสองท่อนและมีดสั้นที่ วาย ดับลิว ซี เอ ในช่วงแรกคุณแม่ตั้งนามสกุลในการแสดงให้ว่านริศรภายหลังได้เปลี่ยนมาใช้ธนิตพงษ์มนูญ อย่างไรก็ตามหนังเรื่องแรกของทุ้งธนิตพงษ์มนูญก็คือจระเข้เถนขวาดปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมกันนี้ยังมีถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารบ้างแต่ภายหลังทุ้งธนิตแทบจะเหมาบทพระเอกในหนังผีเซ็กซี่ที่สร้างออกมาอย่างมากมายเช่นผ่าโลงแหกค่ายโลกีบ้านผีสาวระฆังผียันสู้ผีเป็นต้น ทางทีมงานเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณทุ้งให้หายไวๆ และก็กลับมามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ